There you go. Ooh, look at that.
ว้าว This is the hot chocolate. แล้วอันนี้เป็นที่ขึ้นชื่อของที่นี่ นะคะเป็นพับนะคะ
Can you uh, bring a little bit of jam? Uh, you have strawberry?
แล้วนี่ก็คือครัวซองค่ะ
Strawberry?
ตอนนี้เรามานั่งที่ร้านคาเฟ่นะคะ เป็นร้านที่เก่าแก่แล้วก็ขึ้นชื่อที่ประเทศฝรั่งเศสมีตั้งแต่ปีอ่าหนึ่งพันแปดร้อยนะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นนักจิตรกรนะคะ แล้วก็พวกเซเลบไฮโซอ่า high society เมื่อก่อนนี้จะมานั่งกันตรงนี้นะคะ Enjoy your breakfast ค่ะ
You too.
ขอบคุณที่ดูวิดีโอของแม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กัญญมนคุณแม่ลูกสี่ด้วยนะคะ